โอเค สวัสดีพวกยานเกราะหนักทั้งหลายด้วยนะครับ ผมพูดคำนี้มาสองรอบแล้วอะสิ เออ ใช่ ทุกคนจะได้ยินพูดแบบนี้สองรอบแล้ว โอเค วันนี้ผมมาเล่น KV-1 นะครับ ซึ่งเป็นตัวรถถังที่ผมอยากเล่นนะครับ แล้วก็ทุกคนก็อาจจะอยากดูเหมือนกัน ไม่ ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะอยากดู แต่ผมก็จะเล่นครับ คลิปต่อไปไม่ต้องสงสัยครับว่าจะเป็นอะไร ผมจะเล่น KV-2 แน่นอนครับ โอเค คือตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้อัพอะไรเลยนะครับ ผมอัพแต่ที่มันจะขึ้นไปเป็น KV-2 วิจัยอันตัวที่มันจะขึ้นไปเป็น KV-2 โอเค ถ้าพร้อมไปแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ไป มาครับ วันนี้ผมได้เล่นด่านที่ไม่ค่อยได้เล่น นั่นก็คือด่านท่าเรือยามาโต้นะครับ หรือว่ายามาโตะนั่นเอง ผมชอบมากๆเลยนะเรือลำนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันทรงพลังดี มันดูแบบแข็งแกร่งนะทุกคน โอเค เราไปกันเลยดีกว่า ตอนแรกผมนึกว่าเรือมันจะเล็กๆนะ แต่พอเทียบกับรถถังนี่ เทียบไม่ได้เลย แต่มันก็ไม่แปลกอะครับ ที่มันจะใหญ่กว่ารถถัง โอเค ช่างมันเถอะ ตอนนี้ผมกำลังจะไปที่ฝั่งของเรือยามาโตะนะครับ ผมไม่ค่อยชอบ KV-1 เพราะว่ามันช้าครับ มันเป็นรถถังกลางหรือเปล่า KV-1 หรือว่ามันเป็นรถถังหนัก ผมก็ไม่รู้นะ มันช้ามากเลย ช้าแบบนี้น่าจะเป็นรถถังหนักนะครับเนี่ย โอเค ไป เราไปกันเลยดีกว่า ตอนนี้นะครับ เออ ไม่สิ เรายังไม่ถึงไหนเลย โอเค ไปต่อครับ โอ้ ผมเจอศัตรูแล้วครับ แต่ผมก็จะยังไม่ยิงครับ เพราะมันยิงไม่ได้ มูฮาฮาฮา โอเค เราไปกันเลย โอ้ ผมเหยียบอันนี้ตำ น่า ผมไม่โดนดาเมจด้วย เป็นไงล่ะ โอ้โหย โคตรหล่อ โคตรเท่ โคตรอันตรายใช่ไหมล่ะ โอเคครับ ตอนนี้เรามา โอ้ นั่นไงศัตรู เหมือนจะเป็นแพนเซอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวขอเล็งก่อน ปั๊ม โอ้โหย แรงแรงแรง โอเค ตอนนี้มันหันมาหาเราแล้ว โอเค ดีนะเพื่อนเรายิงให้เราได้ แป๊บนึง แป๊บนึง เรารอกระสุนรีโหลดนานมาก นานแบบนานจริงๆอะ เฮ้ย แต่ก็ยิงแรงนะ ทำเป็นเล่นไป กระสุนที่เจาะเกราะหรือเปล่า ผมอยากรู้ โอ้ อือหือ ยังไง จะหลบไหม หลบเรียบร้อย โอ้โห อะไรวะ มันยังไม่ได้ยิงสักนัดเลย แต่ที่จริงผมยิงไปแล้วหนึ่งนัดนะครับ โอ้ ตอนนี้เลือดมันเหลือ 140 ช่างมันเถอะ เพราะว่ามันนั้นโดนเพื่อนเราเก็บแน่นอน โอ้ย แต่ผมก็อยากได้คิวอะ เอาไงดีเรา เอาไปกิน โอ้โห เลือดเหลือ 8 ไม่เป็นไร แอสซิสต์คิวก็ได้ ไปเพื่อน ยิงให้ตายซะ หรือว่าเราจะยิงเอง ไม่น่าทันถ้าเรายิงเองนะครับ ยิงมาสินาย เก่งจริง เออ นั่นแหละ เยี่ยม ผมไปที่เรือยามาโตะละ บืนๆนะครับ นี่ถึงแล้วเรือยามาโตะ โอ้ ทำไมมันดูไม่ค่อยเหมือนเรือยามาโตะสักเท่าไหร่ มาแล้วจ้า รีบเลี้ยวก่อน เลี้ยวก่อน เอียดเอียด โอเคปะ ตอนนี้เรามาถึงจุดแคมป์ยิงของ KV แล้วนะครับ ซึ่งผมคิดว่าพวกรถถังอะไรนะ เขาเรียกว่ารถถังอะไร รถถังหนัก หรือว่าพวกรถถังสายซุ่มอะ ยิงแถวๆนี้ผมว่าน่าจะโอเคเลยนะ ศัตรูมันเห็นนะ แต่ว่ามันแบบ เหมือนมุมยิงมันน้อยอะ เราสามารถยิงแล้วก็หลบ ยิงแล้วก็หลบ ดูเรือสิ โคตรเท่เลยครับทุกคน โอเค ตอนนี้ผมมายึดจุดก่อนนะ มาแคมป์จุดตรงนี้แหละ โอเค แต่ว่า เหมือนเขาจะเห็นเราสักโอ้โหดูนั่นสิ KV1 เหรอเพื่อน ไม่สนใจเรานะครับ โอเคงั้นก็ดีสิ ดูเชอร์แมนสิ แป๊บนึงแป๊บนึงขอ reload ก่อน ใส่กระสุนช้ามากครับ ไม่จะคิดเลยว่า KV2 มันจะช้าไหมเออผมลืมบอกไปวันนี้ผมสุ่มได้ลายพรางด้วยนะ โอเคครับ ตอนนี้ เราโอ้ยมันไปแล้วปั๊บโอ้ยยิงไม่โดนเอ้ยมันยิงไม่ยิงอะโอเค เรียบร้อยพลรถถังบาดเจ็บหนักใช่เปล่า โอ้นัดเดียวก็น่าจะตายแล้ว เราอาจจะฆ่าใครไม่ได้นะครับ แต่ assist kill ได้ก็น่าจะดี เชอร์แมนครับเชอร์แมน โอเคไม่มีใครยิง ไม่มีใครยิง KV1 ตัวนี้เลยเหรอถามจริงเออ นั่นแหละ เยี่ยมมากเลยเพื่อน แป๊บหนึ่งครับ ผมถอยหลังก่อน นั่นไงเจอแล้ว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  M4 Sherman ปั๊บ โอ้โหอีกนัดเดียวไม่น่ารอดนะครับน่ะเชอร์แมนนั่นไง ผมว่าแล้วเฮ้ยผมว่าคันนี้ KV นี้ยิงแรงเหมือนกันนะเนี่ย ผมว่าเกมนี้เราน่าจะชนะนะครับ โอเค เอ้ยช้าซะเหลือเกิน เออยิ่งกว่าเต่านะครับ ไปไปเพื่อน เอ้ยนั่นไง ผมไม่ค่อยชอบคันนี้นะผมพูดตรงๆ ผมเจอมันทีไร ผมรู้สึกว่าชะตาผมจะขาดทุกที โอเค ผมฆ่ามันได้ เยี่ยมเราฆ่าได้1 kill แล้ว โอ้มา ไม่ก็ชนะครับเรียบร้อย โอเค ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ในด่านทะเลทราย ซึ่งเป็นด่านที่ผมคิดว่าน่าจะถนัดที่สุด แล้วก็เป็นด่านที่เขาเรียกว่าอะไร มันเป็นด่านที่มันจุดยิงมันเยอะมากครับ ไปเราไปกันต่อ ที่ เอ้ย รถถังอะไรเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เท่มากเลยครับ โอเค ตอนนี้ เราก็จะไปตามรถถังคันนี้นะครับ ผมไม่รู้นะว่าจะเก่งหรือเปล่า โอ้ย แต่มันช้าครับ รถถังหนักหรือเปล่า หรือว่ารถถัง มันเหมือนรถถังเบาอะทุกคนเพราะมันเล็ก ไป เราไป เอ้ยนั่นไงเห็นเจอละT1 Heavy หรือเปล่าชื่อมันถูกมาผมหมายถึงศัตรูนะ โอเค เราจะ โอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงผมจะโอ้ยมันเห็นหมดแล้วมันเห็นหมดแล้วต่ำโอ้โหตีนตะขับเสียหาย ผมหนีเลยจังโอ้โหแรงมาก ยิงเข้าผม200กว่าเฮ้ยไม่สิ100กว่า ผมหลงนะครับ นึกว่าเลือดตัวเองมี800โอเคอันนั้นคืออะไร T34นะครับ แล้วเรือผมที่ต้องประจันบานประจันหน้ากับพวกรถถังคันนี้ผมเจอมันอีกแล้ว โอ้โหไวมาก โอ้โห damage เข้าทีละ6เหลือเชื่อผมถอยก่อน ผมซ่อม โอ้เพื่อนในตายนั่นเนี่ยออกไป AT2 ครับ เป็นรถถังสัญชาติอะไรใครรู้ก็บอกผมได้นะ โอเคครับเรา โอ้ยเจ็บ โอเคพี่หนึ่งแป๊บนึง reload กระสุนก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงต้องชะเง้อออกไปปั๊มโอ้โหตีตะขับเสียหายหนักโอเคอู้น่าจะหลบกระสุนพวกมันได้ แต่ฝั่งนู้นน่ะมันกำลังเข้ามาแล้ว ตอนนี้เราเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบมากๆเลยครับ พวกเราจะรอดไหมชะตาขึ้นกับพระเจ้าแล้วครับ ตอนนี้ปั๊บเอ้ยยิงไม่ได้เออนั่นแหละปั๊บใจเย็นใจเย็นพอใจร้อนก็ตายอยู่ดีแถมไวด้วยโอเคตอนนี้พวกมันมาโอ้ยเดี๋ยวผมจะไปบังกระสุนให้เขาครับเฮ้ยนี่ไงเราโอ้บังกระสุนบังกระสุนโอ้มันยิงเข้าเกาะนี่บังกระสุนเป็นไงล่ะโคตรเท่บังกระสุนโคตรเฟี้ยวเลยครับผมเนี่ยโอ้ยแป๊บนึงยิงสักตัวปั๊มโอ้โหผมตายนะครับไม่เป็นไรครับผมเกิดใหม่แล้วครับตอนนี้ผมหมายถึงเล่นเกมใหม่นั่นแหละมูฮะตอนนี้นะครับเราก็จะมาในด่านสถานที่หิมะใช่หิมะหิมะสถานที่นี้ผมชอบมากๆเลยนะมันดูแบบสว่างตาดีอะแล้วก็ตอนเล่นตอนกลางคืนนี่โอ้โหจ้าซะเหลือเกินนะครับผมอาจจะเป็นหวัดนะครับวันนี้โอเคนั่นไงเราเจอ A20 ผมว่า A20 โอ้นั่นเครื่องบินเห็นเครื่องบินปะนั่นน่ะอยากให้เกมนี้เล่นเครื่องบินได้มากเลยผมพูดตรงๆแล้วก็เล่นเรือด้วยโอเคพูดถึงเรือแล้วคลิปต่อไปเราเล่นสงครามทางเรือดีไหมหรือว่าจะให้ผมเล่น KV ก่อนถ้าเล่น KV มันอาจจะนานนิดหน่อยนะครับไม่นิดแหละอาจจะนานมากๆเพราะว่าผมต้องไปฟาร์มนะครับแต่ว่าถ้าเล่นทางเรือนี่คือเราสามารถเล่นเลือกเล่นได้เลยแต่ว่าตอนนี้ผมยิงโดนไอ้นั่นพลขับมาแล้วครับโอเคไปเราไปต่อดีกว่าตอนนี้ครับเหมือนมันจะตายแล้วครับตัวหนึ่งโอเคเราก็ต้องค่อยๆไปนะครับแพนเซอร์ครับนี่แกตายแกไม่รอดแน่โอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยผมไม่ยิงดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนนี่แกไม่รอดแน่
แกไม่รอดแน่
ฮ่าฮ่าแกไม่รอดแน่ปั๊มฮ่าฮ่าฮ่าผมฆ่าได้แล้วเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมภารกิจสำเร็จโอ้ว้าวผมเพิ่งเห็นตอนนี้โอ้โหมี KV1 อยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวมันยิงรอมันยิงก่อนเฮ้ยโอเคเจาะโอ้ damage 200แต่ยิงโดนเกาะผมเนี่ยนะโอ้ยทำไมในช่องมาชนเลยเลยเนี่ยเพื่อนมีแต่รถถังมาชนผมอะหมายถึงฝั่งตัวเองด้วยนะนี่โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาไม่ใช่ใครยิงวะแกใช่ไหมที่ยิงฉันแกกล้าดียังไงมายิงฉันแป๊บนึงฉันขอเข้าในก่อนอ้อมหลังแกโอเคตอนนี้นะครับผมก็มาที่เมื่อกี้ผมยังบอกอยู่แล้วว่าจะอ้อมหลังเขานะครับโอเคไปเพื่อนเลยขับชนบ้านทำไมล่ะโอ้โหทางมีตั้งเยอะแยะเนี่ยมาขับชนเราอีกแล้วนะเพื่อนนายอ่ะ M อะไร M7 ป่ะ M อะไรวะน่ะมองไม่ชัดเลยโอเคช่างมันเถอะ KV ตัวนี้เสร็จโจรแน่ครับตีนตะขาบมันเสียหายหนักฮันแน่ไฟลุกไหมน่ะโอ้ยมันแพนเซอร์ตัวนี้มันไม่สนใจผมเลยมันเป็นบอทไหมหรือว่าไม่ใช่เพราะว่าไม่ใช่นะครับเพราะว่าโอ้ย เพื่อน ไม่ยิงมันให้ตายแล้วโห ไม่มีอะไรครับเมื่อกี้ผมเปิดดูเวลาเฉยๆตอนนี้โอเคบีครั้งนี้เหมือนมันจะลืมเราไปแล้วนะครับ ก็ดีสิเพื่อนนั่นแหละเอ้ยไฟลุกไฟลุก โดน burn ครับมันโดน burn จิตอุ้ยอุ้ยอุ้ยเพื่อนเรา นายฆ่าเพื่อนฉัน แก คนอีสานเอาไม่ใช่ แกฆ่าเพื่อนฉัน คนอีสานไม่ใช่นะครับ ที่จริงผมพูดเล่นนะครับ ไป รอครับรอเวลา เพื่อนอย่าหลบและโอ้โห เอ้า เอ้าทำไมเหลือผมอ่ะ เอ้าโอ้โหแล้ว Panzer อีกตัวหนึ่ง อ่ะสรุปยังไงอ่ะอ๋อ เมื่อกี้เหมือนมันจะชนกันแล้วก็ตายระเบิดตุ้มกลายเป็นโก้คันนะครับเราจะยิง Panzer ตัวนี้โอ้ shit ผมยิงไม่โดนและกระสุนผม reload โคตรนานผมหนีก่อนครับจังหวะนี้ โอ้โอ้ไม่นะไม่นะ Panzer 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 เออเมื่อกี้ผมพูด Panzer อยู่นะครับโอเคครับตอนนี้ผมต้องการจุกมันจนกว่ากระสุนผมจะreload เสร็จนะครับ เลือดผมกับเลือดมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากครับ รอให้มันออกมาชะเง้อออกมาสิเพื่อน โอ้มันยิงไม่โดนผมเหมือนกันฮ่าฮ่าแกไม่รอดแน่ นี่ไงล่ะ ป้อมปืนเสียหายหนักครับตอนนี้ ยังไง ป้อมปืนเสียหายหนักแล้วแป๊บนึง reload ก่อน อย่าเพิ่งยิงนะ อย่าเพิ่งยิง หยุด stop สวาลูโต English on Spanish ผมเอาทุกอย่างที่หยุดเวลาได้ครับ เอ้ย ขึ้นไปสิวะ โอ้โห ขึ้นยากมากเลยครับ เอ้ยผมไม่ค่อยชอบเล่นรถถังพวกประเภทรถถังหนักอะไรก็แบบเนี้ย ยกเว้นถ้าเออ นั่นแหละ เยี่ยม อีกนัดเดียว รู้จักไหมทุกคนนัดเดียวกับโลงอ่ะ เออ ใช่ ผมก็ไปดูคลิปคนอื่นมาเหมือนกันแหละ <laughs> เฮ้ย มาสิวะ มาสิวะเพื่อน นายอย่าแอบในบ้านเขาสิ เดี๋ยวฉันยิงโดนบ้านเขาเดี๋ยวเขาปรับค่าใช้จ่ายแล้วนะเว้ย เออ นั่นแหละ เยี่ยมเยี่ยมยิงมา เอ็นเอ้ย มันบันไซ โอ้โห เอ้า ผมชนะแล้วเย้ โดยที่ไม่ต้องยิงนัดสุดท้าย ผมไม่ต้องยิงปิดจบ ผมชนะแล้ว เย้ ด่านนี้ครับ ช่วงนี้ผมเจอค่อนข้างบ่อยนะ แต่ว่ามันเป็นด่านที่ผมก็คิดว่าอยากเล่นบ่อยเหมือนกัน เพราะว่ามันสนุกนะ แล้วก็ผมชอบเกิดที่ไอ้ภูเขา ถ้าผมจะไม่ผิดนะ ผมชอบเกิดตรงนั้นมาก มันจะเป็นภูเขาอะไรสักอย่าง ตอนนี้นะครับ เราก็เหยียบรถบรรทุกระเบิดไป โอ้ มีเพื่อนเกิดอยู่เราอยู่3คันนะครับ โอเค เราไปดีกว่า บึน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 โอเค โอ้ บุ้มบุ้มบุ้ม เดี๋ยวนะ ผมเจอสองฝั่งผมโดนดัก ต่ำ โอ้โห เข้า damage นั้นเข้าเต็มเต็ม <laughs> ผมยิงแล้วผมหนีด้วยนะ ผมบอกคำเดียว OT 34มาดิเพื่อน โอ้ยโอ้ยเลี้ยวก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง โอเค โอเค เอ้ย เลี้ยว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 แมน เอ้ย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  ผมว่าผม หันยิงดีกว่า เฮ้ย ยากจังเลยการหันเกมนี้เนี่ย แต่ยังไม่ยากเท่า War Thunder นะครับ ถ้าผมจะไม่ผิดนะ บางคันหันโคตรช้าเลยครับผมบอกคำเดียว โอเค ตอนนี้เราสามารถยิงได้คัน โอ้ย ไม่นะ T34 เราจะตุยแล้ว แต่ไม่เป็นไร เอ้ย มันตุยไม่ได้ มันเป็นรถถังมันต้องระเบิดสิ ใช่ใช่ใช่ โอเคเพื่อน โอ้มี KV1 ฝั่งเราสองคันเลยนะ โอเค damage ก็แรงด้วยนะ KV1 แล้วมันก็เจาะเกราะน่าจะดีด้วย ปั๊ม โอ้โห ผมยิงโดนไหมน่ะ โอเค พันธมิตรกำลังยึดฐาน C นะครับตอนนี้ เหมือนว่าผมจะเอา โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผมพูดผิด เหมือนว่าผมจะยิงให้ตายสักตัวนะครับ เพื่อที่จะได้คะแนนแต้มเยอะๆมันเกี่ยวไหมผมก็ไม่รู้นะ บึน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 แน่จริงนายก็ออกมาสิเพื่อน KV1 อยู่ตรงนั้นนะ โอ้โหกำลังจะตาย เพื่อน อีกทีเดียว อีกนัดเดียว ยิงมันซะนะ อย่าให้ฉันต้องรอนาน นั่นแหละ เยี่ยม very good โอเค มันก็จะมีอะไรนะ T34 โอเค สวยเยี่ยมเพื่อน อุ้ยเมื่อกี้ แต่ว่ามีเพื่อนยิงอะไรเอ้ย เพื่อนใช้อะไรยิงทำไมแรงจัง แบบนัดเดียวเลยอะอุ้ยไม่ นายยิงเพื่อนเราทำไม เอ้ย นายยิงเพื่อนเราทำไมเอ้ยเอ้ย คันนี้มันที่ผมเจอเมื่อกี้นี่หว่า AT2 ปะหรือว่าเออ น่าจะใช่นะครับ น่าจะเป็นคนเดิม เอ้า เฮ้ย เพื่อน นายยิงเรา นายยิงเพื่อนเราอีกแล้ว นายต้องชำระล้างแค้นที่นายทำ แกไม่รอดแน่ แป๊บหนึ่งผม reload อยู่ โอเคโอเค นายยังไม่รู้สินะว่าฉัน reload เสร็จแล้ว ตั้ม โอ้โห จะตาย ผมด้วย โอ้ย ยิงที่ตะขาบเราด้วย โอ้โห แป๊บหนึ่งผมบิด โอ้ยโอ้ยมันยิงรัวจังอะหนีก่อน บึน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 โอ้ย อีกแล้วโดนยิงโดนอีกแล้ว ผมหนีก่อนครับ ผม โอ้โห เพื่อนอย่าขวาง อย่าขวางเถอะจะบ้าตายเพื่อน หลบไปครับ นั่นแหละเยี่ยม โอ้โห ผมจะตาย โอ้ ผมรอด โอ้เกือบตายในชีวิตจริง ไม่ใช่ ผมหมายถึงในเกมนะครับ โอเค เหมือนว่าตอนนี้เนี่ย Panzer ตอนนั้นน่าจะโดนลุมแบงแกงอย่างน่าสงสารนะครับ โอ้ ลาก่อน Panzer ฉันภาวนาให้นายรอดนะ แล้วก็ถ้ารอดแล้วก็อย่าลืมไปพาเพื่อนนายมายกทัพ ไม่ต้องมาตีฉันนะ โอเค bye bye โอเคครับ จบแล้ว โอเค เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยก็ถือว่าได้เล่นสนุกแล้วก็ชนะมาเยอะตาเยอะที่จริงก็แค่สองตา โอเค เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับกับKV1 คันนี้นะครับอ๋อใช่ เดี๋ยวผมชี้แจงอะไรบางอย่างถ้าทุกคนสงสัยนะครับว่ารถถังระดับโหดสองอะข้างล่างนี้ผมเอามาได้ไงนะครับ คือผมไปสุ่มมาได้ครับ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย